ตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่ห้านะครับ อี พี นี้จะมาพูดถึง เรื่องของกลุ่มตัวเลขนะฮะ ที่ที่ผ่านมาในช่วง อี พี สอง สาม หรือว่าสี่เนี่ย จะเป็นเรื่องของตัวเลขสองตำแหน่งนะ สองตำแหน่งแต่ว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวเลขสามตำแหน่งนะครับ มันก็คือกลุ่มตัวเลขซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ย ถ้ามันมีสองตัวนะมันก็เกิดพลังงานแหละเกิดพลังงานที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีสามตัวมันจะเกิดพลังงานที่ดีกว่านะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่าไอ้กลุ่มตัวเลขมันมีกี่กลุ่มนะกลุ่มแรกเนี่ยผมจะเริ่มจากคู่มิตรเนาะ คู่มิตรนะฮะเราย้อนกลับไปดูคู่มิตรนะฮะคู่มิตรตัวแรกเนี่ยอาทิตย์ เป็นมิตรกับครูก็คือหนึ่งกับห้านะครับแต่ที่อยากจะให้เสริมเข้าไปก็คือ อาทิตย์ทำงานร่วมกับเลข พฤหัสก็คือหนึ่งกับห้ารวมกันปุ๊บเนี่ย บวกไปอีกตัวเป็นเก้านะครับจะกลายเป็นหนึ่งห้าเก้านะครับสังเกตว่าหนึ่งห้าเก้าหรือว่า ศัพท์อีกตัวนึงคือ ห้าหนึ่งเก้าก็ได้นะครับมันจะเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของ การสอนเรื่องของความหยั่งรู้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งกับห้าเนี่ยมันเป็นเลขของสติเลขของนักปราชญ์นักสอนถูกปะ เลขของผู้มี ความหยั่งรู้ในตัวเองนะครับทีนี้ ก็เป็นพลังงานตัวแรกเลขเกี่ยวกับความหยั่งรู้ถ้าเกิดใครอยากจะ มีอ่ามีของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองอยากจะเป็นคนที่สอนเก่งๆหรือว่าอยากจะเป็น ผู้ทรงศีลอยากเป็นจะเป็นหมอหรือว่าเป็นพระเก่งๆก็มีเลข ห้าหนึ่งเก้าหรือหนึ่งห้าเก้าหรือว่าอยากจะ อ่าให้ตัวเองมีมีเซนส์นะง่ายๆนะครับทีนี้ตัวเลขต่อไปนะครับทีนี้ตัวเลขต่อไปก็คือจันทร์โฉมตูคู่พุธนงเยาว์นะครับคือเลขสอง บวกกับสี่เกิดพลังงานนะครับแล้วเราก็บวกอีกตัวหนึ่งคือเก้าก็จะกลายเป็นสี่สองเก้านะครับสี่สองเนี่ยมันก็เกิดพลังงานเป็นเกี่ยวกับการเจรจา แต่สองเก้ามา สังเกตว่ามันจะมีการควบระหว่างสี่สองกับสองเก้านะครับ สองเก้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการไอเดียและจินตนาการคนที่ใช้สี่สองเก้านะก็จะส่งผลเรื่อง เกี่ยวกับการพูดการจาที่ไม่เหมือนใครจะพูดการพูดการจาที่มีไอเดียการพูดการจาที่สร้างสรรค์เหมาะกับพิธีกรหรือเราจะกลับตัวเลขเป็นสองสี่เก้าก็ได้นะครับสังเกตว่ามันจะไม่มีคู่เสียเลยเห็นปะไม่มีอริไม่มีคู่ศัตรูเลยจะเป็นสองสี่เก้าส่งพลังงานเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะสองสี่เก้าก็เป็นเน้นเลยว่าเกี่ยวกับการพูดจาภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศดี นะครับ ตัวที่สาม สามหกเก้านะ แล้วก็ถ้าเกิดกลับกันก็จะเป็นสามอ่าหกสามบวกเก้านะครับ สามหกเก้าเนี่ย อ่าตัวเนี้ยเกิดพลังงานในเรื่องเกี่ยวกับ นักรัก ในเรื่องเกี่ยวกับความเสเพ เพราะว่าสามหกมันคือเสน่ห์ พอหกรวมกับเก้าปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น ความอิสระอิสระที่มีเสน่ห์ก็คือกลายเป็นนักรักไงมันเหมาะกับคนที่ชอบอยากจะมีเสน่ห์โดยตัวเองนะไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกลับกันกลายเป็นหกสามเก้ามันจะกลายเป็น นักขาย หกสามกลายเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักถูกปะ พอมาเจอสามเก้า กลายเป็นขยัน สามเก้าคือเลขแห่งการต่อสู้ดิ้นรนความขยันฉะนั้นหกสามเก้ารวมตัวกันปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นเทพแห่งความขยัน คือนักกิจกรรม หกสามเก้าคือนักกิจกรรมถ้าเกิดใครใช้หกสามเก้าจะมีอารมณ์ที่แบบว่าหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ หกสามเก้าเป็นเลขที่ดีนะผมยังชอบใช้เลยนะ โคชชิ่งหลายคนหรือว่าคนที่เป็นดังๆหลายคนใช้หกสามเก้า หกสามเก้า สามเก้าเป็นตัวเลขที่ชอบทำให้ตัวเองขยันฉะนั้น ตัวเลขสามเก้าที่ผมจะพูดแตกแยกไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นตัวเลขที่ จะมุ่งไปถึงความขยันเลยนะครับ ตัวเลขกลุ่มท้ายก็คือ เจ็ด แปด แล้วก็บวกเก้านะเจ็ด แปดคือพลังงานคู่ใหญ่บวกเก้าไปกลายเป็นเลขมังกรนะครับเจ็ด แปด เก้าหลายคนอาจเคยอาจจะเคยได้ยินว่าเจ็ด แปด เก้ามันคือที่มาคือเจ็ดกับแปดเป็นคู่มิตรรวมตัวกันเป็นพลังงานก้อนใหญ่เป็นเกี่ยวกับ ใจนักเลงธุรกิจใหญ่ๆพอบวกเก้าไปนี่โคตรใหญ่ก็กลายเป็นเจ็ด แปด เก้าหรือกลับกันกลายเป็นแปด เจ็ด เก้าก็ได้กลับกันนะสองอันนี้ใช้ได้สองอันคือสองอันนี้คือเบอร์มังกรนะถ้าเกิดแปด เจ็ด เก้าหรือเจ็ด แปด เก้านะเดี๋ยวผมจะพูดไปพูดเกี่ยวกับกลุ่มเบอร์มังกรอีกรอบหนึ่งนะแต่อันเนี้ยที่เขาพูดว่าเบอร์เบอร์มังกรอ่ะมันคือเบอร์ของพลังงานก้อนใหญ่เบอร์เบอร์ของ เบอร์ของความคิดใหญ่ๆเบอร์ของอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ฉะนั้น ไม่ว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้เบอร์กลุ่มเบอร์พวกนี้ ถือว่าถือว่าจะทำให้ธุรกิจขยาย นะทำให้ธุรกิจขยายมากนะครับลองลองเอาไปวิเคราะห์ดูเนาะ ต่อไปเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าคู่กลุ่มกลุ่มคู่ค้าขายก็คือ กลุ่ม คู่ทรัพย์คู่โชคที่มีมีการเอาเลขมาเบิ้ลกันอ่าตัวเลขแรกคือสี่ ห้า หก นะครับสี่ ห้า หกก็คือสี่ ห้าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคมาแล้วก็มาเบิ้ลเลขกับห้า หก มันทำให้เกิดความเฮงก็คือสี่ ห้า หก เป็นคู่เกี่ยวกับการค้าขายหลายคนชอบเอาเลขสี่ ห้า หกไปไว้ในเบอร์เพราะมันช่วยในเรื่องของการค้าขายนะครับ สี่ ห้า หกกับหก สาม เก้าแตกต่างกันตรงที่หก สาม เก้าเป็นการหากิจกรรมอะไรไม่หยุดเลย หานู่นหานี่ทำไม่หยุดเลยนะครับแต่ว่าสี่ ห้า หกเป็นเรื่องของการค้าขายชอบค้าขายนะครับเกี่ยวกับการ สี่ ห้าเป็นเรื่องของคู่ทรัพย์คู่โชคคือฉลาดพูดฉลาดพูดฉลาดคิดแล้วห้า หกเป็นตัวเบิ้ลมา มันก็เลยทำให้สี่ ห้า หกเป็นตัวเลขแห่งความค้าขายที่คนนิยมใช้นะครับ ตัวต่อไป ถ้าเรากลับ กลับเสียหกกลายเป็นหกห้าสี่ก็ได้นะหกห้าสี่ก็เป็นตัวเลขเดียวกันกับความค้าขายแต่ว่าเขาไม่นิยมไม่นิยมใช้กันเพราะว่ามันไม่สวยการเรียงต่อกันมันไม่สวยเขาเลยนิยมใช้เสียหกแต่ใช้หกห้าสี่พลังงานก็ไม่แตกต่างกันนะครับ กลุ่มต่อไป เป็นเสน่ห์ขยายนั่นก็คือสองสามหกนะครับ สองสามหกก็คือสอง สามเนี่ยเป็นคู่ชู้คู่กิ๊ก พอมาบวกหกไปก็คือกลายเป็นสามหกเป็นเสน่ห์แท้ก็กลายเป็นสอง สาม หกกลายเป็นคู่ของการขยายความมหาเสน่ห์ขยายเสน่ห์เป็นสองเท่าอ่ะเดิมมีเสน่ห์แล้วพอมีสอง สาม หกขยายขยายเสน่ห์เป็นสองเท่านะครับ แล้วก็ตัวท้ายก็คือ สอง แปดแล้วก็บวกเก้ากลายเป็นสอง แปด เก้าเป็นคู่พญาหงส์นะเป็นคู่เกี่ยวกับ คู่ของคุณหญิงคุณนายที่เป็นเจ้าของกิจการก็เหมาะกับการใช้นะ นะไอ้กลุ่มตัวเลขพวกนี้ นะก็ผมเล่ามาให้ฟังนะครับเป็นกลุ่มตัวเลขที่คนเขานิยมใช้นะเป็นเลขเมนหลักยังไม่เอาตัวเลขอื่นมาเสริมยังไม่เอาคู่สมพลมาเสริม เวลาเราเขาเอาไปวางตัวนะเขาจะเอาไปวางทั้งสามตัวเลยเช่นอ่าใครที่ชอบเงินก้อนใหญ่ก็จะเอากลุ่มมังกรมาใช้ก็คือแปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้าเดี๋ยวจะพูดต่อไปในคลิปหน้านะครับก็ ลองไปเพื่อนๆลองเอาไปจดดูว่าไอ้กลุ่มที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีการขยายพลังงานยังไงนะครับมันเป็นกลุ่มที่เอาไว้มาวางในตำแหน่งที่ ตำแหน่งท้ายก็ได้ตำแหน่งหน้าก็ได้อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราว่าเราจะผสมเลขยังไงนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลองไปท่องดูว่าไอ้กลุ่มเลขที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ